เป็น อ่าใช้การแข่งขันเป็นแบบ quarter นะครับผมสำหรับ quarter แรกนี่อ่าค้างคูดยูไนเต็ดครับผมอ่าชนะทีมอะไรวะ ทีมอะไรวะ อ่าเซรันครับผมเซรันครับมาผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ อ่าหลังจาก quarter แรกเนี่ยครับ อ่าค้างคูดยูไนเต็ดอ่าขึ้นนำไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมอ่าอยากทราบว่าลูกที่ได้ประตูเนี่ยครับผมอ่าลูกนี้นี่มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับผมในการเข้าไม่ถึงบอลของคุณ RUNNING ครับ
คือลูกนี้นะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ประตู แต่ว่าผมเนี่ยพยายามบีบ
อ๋อ
บีบจังหวะให้ได้ประตูมันหลอน
อ่าบีบ อ๋อคือบีบพื้นที่ใช่ไหมครับอ๋อบีบพื้นที่คือเป็นเป็นตัวหลอกเป็นตัวหลอกอ๋อกระชับพื้นที่ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับ เขาเรียกกระชับพื้นที่ใช่ครับเป็นตัวหลอก
อ่านี่นะครับผมอ่าสำหรับผู้ชมที่อ่าดูอยู่นะครับผมก็ได้เห็นทัศนคติอ่าตัวล่อของ RUNNING ไปแล้วนะครับผมอ่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคือสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม ใส่เที่ยวไปนั่นอ่าผมเกรงว่าน่าจะไม่ใช่การหอบครับผมน่าจะเป็นการ acting ของเขาครับผมอ่าสำหรับ คือเขาอาจจะทำให้คู่ต่อสู้แบบอ่า หลงเหลี่ยมเขาผมนึกว่าเขาหมดแรงแล้วครับผม
ขอขอแก้ข่าว
อ่าครับผมอันนี้ครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับผมตอนนี้มีมีคอมเมนต์จากทางบ้านนะผมก็บอกว่าอ่า ทำไมอ่าคุณ RUNNING ถึงแบบมีอาการหอบขนาดนี้ครับผมเลยแบบ
เขาเรียกว่าเป็นการหลอก
อ๋อเป็นการหลอกคู่ต่อสู้ครับผม
เป็นการหลอกคู่ต่อสู้ให้ให้รู้ว่ามันหอบ
อ๋อครับผม
จริงๆแล้วแรงยังเหลือเยอะ
อ่าอ่าทุกคนทุกคนเข้าใจเลยใช่ไหมครับผมนะครับเห็นไหมครับผมวิดพื้นโชว์ไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยครับผม เป็นไงบ้างผมอ่าหลังจากหลังจาก ฟอร์มของ quarter แรกผ่านไปนี่อ่า จากสถิติตอนนี้สถิติออกมาแล้วนะผมอ่าครองบอลอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นคือของอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแต่สำหรับการจบสกอร์นั้นค้างคูดยูไนเต็ดสามารถจบสกอร์ได้เพียงครั้งเดียวและเป็นประตูครับผมถือว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะผม
ใช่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 
อ่าข้อมูลตรงนี้นี่สามารถเก็บไว้เป็นสถิติได้เลยนะครับผม